สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตทำคลิป อ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อ ศักยภาพและตัวตนภายในของคุณเป็นยังไงนะครับ ตัวตนภายในก็คือพลังงานภายในของคุณนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวันนี้มาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องของคุณออกมายังไงเนาะ โอเค ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็น guideline กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว ขอดูสำรับนี้3ใบศักยภาพของคุณ ศักยภาพของคุณที่อยู่ภายใน ขอดูศักยภาพภายในของเจ้าของคลิปนี้นะครับ ยายจะไม่รู้ ศักยภาพ แล้วก็ขอสำหรับนี้ดูตัวตนหรือพลังงานภายในของคุณนะครับ5ใบ ขอดูตัวตนหรือพลังงานภายในของคุณ5ใบนะครับ ออกมา2ใบ ศักยภาพของคุณ วิทยาการ สมรส สดใหม่ ผมมองว่านะศักยภาพ ข้างในของคุณเนี่ย เหมือนคุณเป็นคนที่ชอบคิดอะไรเริ่มต้นทำอะไรลองผิดลองถูกกล้าที่จะทำ กล้าที่จะลงมือกล้าที่จะลงมือกล้าที่จะ เขาเรียกว่าเข้าไปทดลองนะครับให้เห็นกับตาให้สัมผัส นะครับ ไม่ใช่แค่การฟังไม่ใช่แค่การได้ยินหรือเชื่อตามใครๆศักยภาพของคุณ คุณเป็นนักทดลอง นะครับเหมือนนักวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานหรือเรื่องใดๆก็ตามความเชื่อ นะครับ คุณเอาตัวเองเข้าไปทดลอง คุณไม่ได้เป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆ ศักยภาพของคุณคือกล้า นะครับ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะทดลอง กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะปฏิเสธ นะครับ กล้าที่จะ ไม่ได้เชื่อ ตามที่ใครพูดไปก่อน นะครับ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ ที่จะพิสูจน์นะครับ มันเหมือนกับสิ่งนี้ มันมาคู่กับคุณน่ะ ศักยภาพของคุณน่ะ ผมมองเรื่องสมรสในเรื่องศักยภาพของคุณเนี่ย เหมือนคุณ balance ชีวิต balance สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณ ลงมือลงแรงไปอ่ะ คุณเป็นคนที่ balance ทุก เขาเรียกว่า ทุกองค์ประกอบในชีวิตได้อ่ะ มันไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ คุณมองว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นเรื่องที่สนุก นะครับ ในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ความเชื่อ เรื่องงาน เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องคู่ เรื่องความสัมพันธ์นะครับ มันไปกันได้ นะครับ คุณไม่ปิดกั้นอะไรเลยนะครับ ศักยภาพของคุณน่ะ คุณกล้าที่จะ ทำอะไร ลงมือทำอะไรใหม่ๆนะครับ พิสูจน์ไปเรื่อยๆ เอาตัวเองเข้าไปสัมผัสนะครับ ศักยภาพของคุณแบบ มันแบบ ไม่ตันน่ะนะครับ เดี๋ยวขอดู ตัวตนหรือพลังงานของคุณ เดี๋ยวขอขยายใบแรกกับใบสุดท้ายหน่อย เอาสำรับอื่นขยาย ขอขยายใบแรกกับใบสุดท้าย อย่างละใบนะครับ ขอขยายใบสุดท้าย ผมมองว่า พลังงานสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีเรื่องคู่นะครับ พลังงานของคุณตัวตนของคุณเนี่ย นะครับ มันอาจจะมีในเรื่องของ คือศักยภาพของคุณอ่ะมันเต็มในเรื่องของทุกๆอย่างนะครับเต็มในเรื่องของการใช้ชีวิตการกล้าการทดลองสิ่งใหม่ๆนะครับศักยภาพของคุณ แต่จิตวิญญาณหรือพลังงานหรือตัวตนภายในอ่ะเหมือนเขาอยากจะสัมผัสนะครับ เขาอยากจะสัมผัสในเรื่องของความรัก นะครับ มันเป็นเหมือน จิตวิญญาณมันภายในมันเรียกร้องนะครับ ที่จะ เข้าไปสัมผัสถึงความรักที่แท้จริง อยากจะถูกเติมเต็มหรืออยากจะ กำลังเรียกร้องหาคนคนนี้คนที่เป็นคนสำคัญนะครับคนที่จิตวิญญาณคิดถึงนะครับ มันเหมือนกับพลังงานของคุณเนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยมีเรื่องนี้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวตนพลังงานของคุณเนี่ย ผมมองว่านะผมมองว่าการที่คุณ เป็นอยู่ทุกวันเนี่ย ถึงคุณจะเป็นโสดหรือเป็นฐานะอะไรก็ตามอ่ะ มันเหมือนจิตวิญญาณมันโหยหามันมีอยู่มันมีครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณอยู่หรือมีเรื่องปมของการพลัดพรากนะครับก็ได้นะครับบทปมจาก การเขาเรียกว่า ลงมาทำภารกิจก็ได้ที่ห่างไกลจากครอบครัวทางจิตวิญญาณก็ได้มันเป็นความคิดถึงหรือจิตวิญญาณแบบที่บอกอยากจะมาสัมผัสในเรื่องของความรักการเจอกันอีกครั้งก็ได้นะครับเป็นเรื่องของเรื่องนี้อยู่ นะครับ แล้วก็จิตวิญญาณของคุณเป็นจิตวิญญาณที่ยกระดับด้วย พลังงานของคุณน่ะมันเหมือนกับเป็นคนที่ปฏิบัติเป็นคนที่ฝึกจิตนะครับ ทำสมาธิกลับเข้าหาตัวเองมันเป็นพลังงานที่สงบเป็นตัวตนที่สงบ นะครับ เป็นเหมือนผู้เดินทางผู้กลับไปเป็นแสงนะครับผู้เงียบนะครับผู้สงบ ผู้นิ่ง นะครับ มันเหมือนเป็นเรื่องนี้นะครับดังนั้นตัวตนของคุณจิตวิญญาณของคุณพลังงานของคุณเนี่ย นะครับบางคนลงมาเพื่อเรียนรู้ นะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ เพื่อให้ผ่านบททดสอบนี้ นะครับเพื่อให้จิตวิญญาณได้สัมผัสเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ ยกระดับจิตวิญญาณไปพร้อมกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย พลังงานที่เข้ามา ทดสอบเข้ามาจับตาดูคุณนะครับ พยายามที่จะ แฝงล่อลวงตรึงดึงคุณไม่ให้ไปต่อนะครับ ไม่ให้ คุณได้หลุดออกจาก พลังงานที่มัน ถ่วงอยู่ลบอยู่มีไหมมีนะครับ จับตาดูคุณตลอดลอดทิศทางแฝงนะครับมากับ สิ่งต่างๆนะครับเพื่อให้คุณกระทบ เพื่อให้คุณ ลดความเป็นแสงลดพลังงานของตัวคุณลงด้วยตัวเองแบบที่บอก จากคลิปที่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณผ่านไปได้มันก็จะเป็นบารมีของคุณมันก็จะเป็นบทเรียนของคุณที่คุณข้ามไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าได้ นะครับตัวตนของคุณพลังงานของคุณจิตวิญญาณของคุณ ก็จะเลื่อน ระดับไปอีกนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของปมนี้ก็ได้ นะครับความรักความสัมพันธ์การพลัดพราก นะครับจากการที่4นะครับ นะครับประมาณนี้ โอเค ศักยภาพและตัวตนภายในของคุณเป็นยังไง เดี๋ยวให้ไพ่ บอกสัก5ใบ ผ่านคลิปนี้มีอะไรจะบอกครูมีอะไรจะสื่อสารถึงคุณ ขอดู5ใบนะครับ ศักยภาพและตัวตนภายในของคุณเป็นยังไง ขอขยายใบที่5ใบหนึ่งนะครับ ขอขยายใบที่5ใบหนึ่ง 6ใบนี้นะครับ ผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะพลังงานของคุณเนี่ยหรือทางโลกของคุณเนี่ย นะครับมันเปิดแล้วในเรื่องของทรัพย์นะครับ มันเป็นเหมือนชีวิตของคุณมันก้าวเข้าสู่ความเป็นอิสระแล้วนะครับการที่ อยากจะทำอะไรนะครับในเรื่องของทางโลกไปเที่ยว นะครับการมีเวลาให้ครอบครัวหรือใดๆก็ตามมันเหมือนสิ่งเหล่านี้มันเปิดนะครับเงินที่หรือทรัพย์ที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเห็นแล้วแต่คุณคว้ายังไม่ถึงเนี่ย พลังงานของครูบาอาจารย์จะยกคุณนะครับ เหมือนส่งคุณให้ไปหยิบถึงสิ่งที่คุณต้องการนะครับในเรื่องอะไรอ่ะ เงินงานความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของการปฏิบัติหรือใดๆก็ตาม นะครับเนี่ย support คุณให้คุณเอื้อมถึงหยิบถึงซึ่งก่อนหน้านี้หยิบไม่ถึงนะครับเห็นแล้วแต่หยิบไม่ถึง นะครับอยู่ข้างคุณนะครับ อยู่ข้างคุณอยู่กับคุณนะครับ มองเห็นถึงศักยภาพของคุณที่เติบโต นะครับ ไปเรื่อยๆ พลังงานของคุณที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ไพ่ใบที่5แล้วก็ขยายออกมาเนี่ย มันเหมือนกับบางคนน่ะ ปฏิบัตินะครับ แต่มันมีอะไรที่มันยังติดอยู่ข้องอยู่นะครับ เห็นแล้วซึ่งทางปฏิบัติที่มันเป็นอิสรภาพนกสีขาว เห็นแล้วซึ่งวิธีการของการออกไปนะครับแต่มันยังมีเส้นอะไรอยู่กงอะไรอยู่นะครับ ที่มันยังติดอยู่บางคนแบบที่บอกปมเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ความพันพัดภาค จักระที่4นะครับบางคนเรื่องสุขภาพนะครับปฏิบัติไปแล้วก็ ร่างกายนะครับเนี่ยเจ็บตรงนั้นตรงนี้ บางคนมองว่าเป็น อุปสรรค นะครับ มองว่าทำให้ หลุดออกจากตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ทุกสิ่งที่เข้ามาล้วนเป็นบทเรียนนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกบททดสอบขอบคุณทุก สิ่งที่เข้ามาเพื่อให้เราได้ก้าวข้ามก้าวผ่านแม้แต่ร่างกายที่เราปฏิบัติอยู่แล้วเราก็รู้สึกถึงทุกข์มันก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่งนะครับ แต่คุณได้เห็นแล้วคุณได้เรียนรู้คุณได้เอาตัวเองเข้ามาปฏิบัตินะครับนั่นก็ถือว่านับเป็นโชคดีแล้วนะครับ คำพูดของคุณในระดับพลังงานคำพูดของคุณร่างกายของคุณ นะครับ มีพลังมากพอนะครับที่จะ ทำให้มันมีการฟื้นฟู นะครับ หากจิตคุณแน่วแน่ตั้งมั่นนะครับ แม้ร่างกายที่มันเจ็บป่วย แม้ร่างกายที่มันแสดงสภาวะเวทนาออกมานะครับ คุณก็อยู่ข้างเขานะครับ รักเขานะครับ เพราะเขานั่นแหละเป็นกระจกที่สะท้อนภายในของคุณที่ออกมาเป็นรูปธรรมเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ได้สัมผัสนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปกลัวไปหลีกหนีนะครับ เป็นสิ่งที่เรายอมรับโอบกอดนะครับ ถ้าเรารักตัวเองไม่ได้ รักทุกอวัยวะไม่ได้ รักทุกความเจ็บปวดที่มันเข้ามาแสดงไม่ได้ เราจะไปรักอย่างอื่นได้ยังไง ถูกไหมครับ วาจาของคุณ ความคิดของคุณ การกระทำของคุณ กายวาจาใจนั่นแหละนะครับ มันมีอำนาจ มีพลังพอที่จะทำให้ร่างกายของคุณดีขึ้นด้วย ในระดับพลังงานนะครับ ภายในของคุณดี ร่างกายของคุณได้รับการเยียวยานะครับ โอกาสต่างๆก็จะเข้ามานะครับ ประมาณนี้ ก็ขอให้คุณทำไป เห็นตามความเป็นจริง ไม่ต้องไปเบือนหน้าหนีนะครับ ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องมองแต่ด้านสว่าง ไม่ต้องมองแต่แสง ไม่ต้องมองแต่ด้านบุญ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา แม้ว่ามันจะเป็นฝั่งเงา ฝั่งมืด คุณก็เห็นว่าคุณมีสิ่งนั้นอยู่ แล้วคุณก็แปลงสิ่งนั้นให้มันเป็นแสง เพื่อโดยการรับรู้นะครับ โดยการยอมรับว่ามี เราไม่ได้เป็นคนที่ต้องรู้สึกผิดว่าเรามีสภาวะของอัตตาของมืดของเงาที่มันแฝงอยู่ มันไม่ใช่ความผิด ทุกจิตวิญญาณมีนะครับ แต่เราจะแปลงมันยังไง เราจะเรียนรู้ เราจะอยู่กับมันยังไงนะครับ ไม่ใช่การหนี แต่คือการเห็นนะครับ ยอมรับแม้ในระดับจิตวิญญาณ ยอมรับแม้ในระดับกายภาพร่างกายนะครับ โอเค ขอดูพลังงานของคุณณปัจจุบันหน่อยละกันนะครับ 5 ใบ พลังงานของเจ้าของคลิปนี้ 5 ใบนะครับ ปัจจุบันเป็นยังไง บางคนเจอ เขาเรียกว่าเจอเรื่องของทรัพย์ เรื่องของเงิน เรื่องของชีวิตที่ต้องไปเผชิญ บทเรียนของ ความยากไร้ การที่ แทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ การหมดเนื้อหมดตัว หมดเนื้อหมดตัวก็ได้นะครับ นะครับ บางคนได้เรียนรู้บทนี้นะครับ เจอสภาวะนี้อยู่นะครับ เพื่ออะไรเราต้องให้เห็นนะครับ เพื่อที่เราจะ กลับขึ้นไปด้วยการที่เราปกป้อง พลังงานของตัวเองเป็นต่อจากนี้ ปกป้อง การ สิ่งที่เรามีอยู่ นะครับ มันการก้าวขึ้นไป กลับขึ้นไป สู่คนที่มี คนที่มั่งมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะก้าวขึ้นไปแบบ เข้มแข็งแบบผู้ที่เรียนรู้แล้วนะครับ พลังงานของคุณ บางคนนะครับ เหมือน เขาเรียกว่า ถ้าใครก้าวเข้าสู่ การที่ เป็นผู้ มั่งมีหรือกลับมาหรือสามารถช่วยเหลือคนได้ มันเป็นการเริ่มต้นของการให้การรับนะครับ คุณอาจจะเป็นผู้รับ ก็ไม่ผิด คุณเป็นผู้ให้ก็ได้ แต่ไม่ได้ช่วยอัตตา แต่เป็นการให้เพื่อขยาย ให้เพื่อเติบโต ให้พลังงานที่ดี นะครับ ออกไป โดยไม่มีอัตตา ไม่มี ความ อะไรอยู่ในนั้น มันเป็นแค่การให้ เป็นการขยายทรัพยากรของพระแม่โลกที่ ให้ ผ่านคุณนะครับ บางคนเจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะ นะครับ รู้ทุกสิ่งที่ มันเหมือนกับบทเรียนของการ ของเรื่องเงิน ของทรัพยากรเนี่ย เจอมาสุดแล้วอะนะครับ ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ทั้งชีวิต นะครับ เริ่มใหม่จากศูนย์ เริ่มใหม่จากติดลบ นะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ เป็นพลังงาน โดยรวมอาจจะเป็นข้อความของคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ บางคนนะครับ เจอเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับ ขอขยาย7ดาบใบหนึ่งนะครับ ขอขยาย7ดาบ บางคน ถ้าพูดความรักความสัมพันธ์บางคนเจอเรื่องทำอะไรลับหลังนะครับ ทั้งดีทั้งไม่ดีด้านดีก็คือคนที่เจอทำอะไรลับหลังก็คือการเซอร์ไพรส์ นะครับ อยู่ในจุดที่คุณสามารถที่ จะมีทรัพย์หรือตอบสนองต่อคู่รักของคุณนะครับความสุข นะครับที่ก่อนหน้านี้อาจจะ ไม่สามารถที่จะยื่นอะไรให้เขาได้นะครับ แต่คุณ ขึ้นมา ได้แล้วก็เหมือน ตอบแทน ซึ่งความรักที่มีอยู่ที่มีให้กันที่ยังอยู่กันนะ ตอนที่ล้มลงนะครับก็ได้เป็นการเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับ7ดาบ ประมาณนี้ โอเคขอดู สติคอร์ส10ใบแล้วกันนะครับ ขอดู10ใบครับรับเจ้าของคลิปนี้นะครับ ขอดู10ใบ9เหรียญ มันเหมือนกับคุณกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับ The Hermit ในระยะหนึ่งแล้ว นะครับ เหมือนกลับมาดูว่าจะเอายังไงต่อ นะครับ จะไปต่อทั้งที่ยังถูกพันธนาการอยู่หรือเปล่า นะครับ จะไปต่อจะเดินออกจาก จุดที่มันพันเราอยู่หรือเปล่า จุดที่เหมือนมองไม่เห็นทางจุดที่ จุดที่ตรึงเรา8ดาบ แต่ว่าคุณน่ะ ไพ่น่ะกำลังบอกว่า คุณน่ะ จะอยู่เหนือสภาวะทั้งปวงที่มันกระทบคุณ คุณจะกลับมาได้นะครับคุณจะไม่ สิ่งที่มันกระทบคุณน่ะมันจะไม่ทำอะไรคุณได้นะครับ แม้ตอนเนี้ยมันยังมีความฟุ้งหรือมีอะไรที่มันอยู่ในหัวเต็มไปหมดสิ่งที่ต้องคิด นะครับ เพราะว่าในตำแหน่งอนาคตอ่ะ เป็นเรื่องของความรักเลยนะครับ ความรักปมความรักจักระที่4ความสัมพันธ์นะครับ ที่เจออยู่หรือที่มันหาทางออกไม่ได้เนี่ย นะครับ คุณจะ มันเหมือนกับเป็นการช่วงเวลาของการเยียวยาช่วงเวลาของการฟื้นฟูช่วงเวลาของการ กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งกลับมาซ่อมแซมใจของตัวเองนะครับ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คู่รัก นะครับและการฟื้นฟูของคุณอ่ะ มันทำสำเร็จ นะครับคุณจะอยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือสภาวะต่างๆเป็นผู้เห็นนะครับเป็นผู้เห็นเป็นผู้แยกออกมาดูนะครับ แล้วคุณก็จะได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง9เหรียญสวยรวยโสด นะครับอยู่ได้อยู่ในพื้นที่ตัวเองได้มีความสุขกับสิ่งที่มีกับสัตว์เลี้ยงกับการแต่งตัวกับการเปย์ตัวเองนะครับ ไม่ได้จมอยู่กับตรงนี้แล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยถามว่ามันยังมีสภาวะเส้นที่มันคุมอยู่ไหมมี คุณดูอยู่ด้วยคุณจะเอายังไงต่อแต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อคุณตกผลึกได้คุณไปต่อมันจะทุกอย่างจะถูกจัดสรรให้มัน เข้าที่เข้าทางนะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยผ่านตรงนี้ผ่านบทนี้นะครับกลับมาเป็นคุณ กลับมารู้ซึ่งการรักตัวเองการปกป้องตัวเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับเป็นบทเรียนเป็นการยกระดับเป็น สิ่งที่มันต้องเจอนะครับ มองให้เป็นบทเรียนนะครับ มองเพื่อการก้าวข้ามก้าวผ่านมองเพื่อ เวอร์ชั่นที่ดีกว่า คุณจะเข้มแข็งขึ้น นะครับ ประมาณนี้นะคลิปนี้ศักยภาพและตัวตนภายในของคุณเป็นยังไง โอเคสุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ